ว้าว
ครับมาแล้วนะครับสิ่งที่ทุกคนรอคอย
ตรงเวลา
นี่ก็เริ่มมาแล้ว
มาแล้วครับพวยพุ่งขึ้นมาเลยทีเดียว
นี่ครับสิ่งที่ทุกคนรอคอย
บอกแล้วกา ลนคราชเปิดแล้วครับเปิดทางแล้ว
สิ่งที่ทุกคนรอคอยครับ90 นาทีพวยพุ่งขึ้นมาครั้งหนึ่ง ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรอยู่
ครับผมทั้งกล้องทั้งวิดีโอจับกันเพียบเลยนะครับพร้อมเพรียงเลยทีเดียว
นี่นะครับ
เพื่อสิ่งนี้นะเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลย
เอาเฟสโฟ
<laughs> โอนเพชรบูเจอหัวล้านอีกแล้ว ถ่ายคนครับ <laughs> ดูบรรยากาศว่าคนเขาคิดยังไงกันนะต้องมาดูกัน
เอาเฟสโฟ
ผมคิดไม่ต่างจากเราอ่ะดูท่านะครับ เป็นการพวยพุ่งที่ประมาณน่าจะประมาณ 30-40 เมตรได้ ประมาณนี้นะตึกประมาณสัก 4-5 ชั้นประมาณนี้ อาจจะสูงกว่านี้ก็ได้บางครั้งบางเวลานะที่จะสูงกว่านี้ โอเคตอนนี้น่าจะประมาณตึกสัก4 ชั้น 5 ชั้น ครับ
นี่ครับมันก็จะพวยพุ่งแบบนี้นะครับ
มันจะเหมือนควันนะคล้ายๆจะเป็นควันผสมกันนะ
ครับผมเป็นไอน้ำมากกว่าครับเขาไม่ใช่น้ำทั้งหมด
ตรงนี้พุ่งตรงนู้นไม่พุ่งเลยเนาะ
มันคงต้องมีใครไปปิดฝาท่อตรงนั้นไว้นะ
ดูด้วยนะมันจะกี่นาทีผมจับนาทีได้แล้ว1 นาทีแล้ว
ผมถ่ายวีดีโอตั้งแต่ขึ้นแล้วตอนนี้2 นาทีกว่าแล้ว
2แล้ว จะมีสูงกว่านี้ไหม ไปอาบน้ำร้อนกัน <laughs> โอ้โหน้ำมันเหมือนกับใสมากเลยนะ มาจากตาน้ำแต่เป็นตาน้ำร้อน
เป็นน้ำพุที่ซื่อสัตย์มากครับออกค่อนข้างจะตรงเวลา
ของเขาต้องไหลง่องเลยนะครับน้ำมันไหล พุ่งมาที่น้ำก็ไหล จบแล้ว
ขอบคุณที่ขึ้นมาให้ชมครับพี่น้อง พญานาคได้เวลาปิดปล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปหาอะไรทานกันแล้ว และอีก90 นาทีครับจะขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะครับ
อ๋อไม่น่าละมันขึ้นไม่สูงมากนะ
นี่แหละครับ
สูงสุดแล้วเมื่อกี้เนี่ยประมาณ 4-5
ดูคนชมซะก่อนครับพี่น้องนี่นะครับเยอะมาก
ครับ
ๆอ๋อ
ครับไปเลย
ไปครับพี่น้อง
มันอ่างมาเนาะมันอ่างมาแล้วก็มันจะพุ่ง แล้วก็ลอยกระเซ็นทีก็อ่างมาเรื่อย
พญานาคปิดฝาแล้วนะครับตอนนี้วันนี้เขาเริ่มปิดท่อครับตอนนี้
ประมาณ
เมื่อกี้เริ่มปิดท่อมันเลยขึ้นไม่สูง
ของธรรมชาติ
กาลนะข้าง
นอนทับอีกแล้วนอนทับ
รอคนเดินไปก่อนดิไปทางนี้ก่อน
ต่อไปเราก็จะพาเธอไปปลดทุกข์ เพราะเธอ
อย่ามาส่องหน้าเรา เดี๋ยวเราสับใส่หน้า
โอเคครับสวัสดีครับ